ไหนใครมารอแก๊งแมวเหมียว
โอ้โห แก๊งแมวเหมียวพร้อมเจอกับแก๊งแมวเหมียวไหม ไปพบกันเลยครับกับมีโนโบออโต้จาก789 Trainee สวัสดีครับ
ครับ ดีครับดีครับดีครับ
โอ้โห
โอ้
เอาเสียงอย่าให้หยุดครับอย่าให้หยุด โอ้โห คนมาให้กำลังใจกันเพียบเลยเอ้าเชิญแนะนำตัวก่อนเลยครับน้องๆ
สวัสดีครับพวกเรา 789 Trainee สวัสดีครับผมพี่มินครับ
สวัสดีครับโอโบครับ
สวัสดีครับออโต้ครับ
เป็นไงครับพี่แบมน่ารักสมชื่อแก๊งแมวเหมียวไหม
แก๊งแมวเหมียวน่ารักมากเดี๋ยวเราได้พูดคุยเกี่ยวเรื่องแมวเหมียวแน่ๆนะฮะแต่ก็งั้นถามเลย น้องๆเป็นแฟนๆของ Marvel อยู่แล้วคือแบบว่าชอบหรือว่ารอคอยตัวละครไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
งั้นผมขอก่อน
อ๋อเหรอได้เลยได้เลยโอโบมา
ตอบยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเสียงกรี๊ดดังนิดนึง
ตัวละครโปรดผมคือกัปตันมาเวลเลยนะครับผมเพราะว่าในเรื่องกัปตันมาเวลเนี่ยคือแบบเขาแบบเป็นผู้หญิงที่แบบแข็งแกร่งมากใช่ไหมทุกคน แล้วแบบว่าพวกเขาก็มีพลังพิเศษบินได้เป็นอวกาศภายในแบบไม่กี่วิเลยผมชอบตัวละครนี้มากเลยครับแต่ว่าครั้งนี้เขาจะไม่ได้มาฉายเดี่ยวแล้วเหมือนในหนังเพราะว่าครั้งนี้เขามากับโมนิก้าแรมโบ้แล้วก็มิสมาเวลด้วยเพื่อ ต่อสู้กับวายร้ายเป็นทีมนะครับ
เก่งมากงั้นก็คือรอดูเลย รอดูกันเลยนะออโต้บ้างครับ
โตครับ
ก็ส่วนตัวนะครับ
รอแป๊บหนึ่งฮะรอแป๊บหนึ่งฮะนี่
ส่วนตัวผมตั้งหน้าตั้งตารอคุณพักซอจุนเลยครับผมเชื่อว่า
เอาสายเกาไว้ไหม
หลายๆคนก็รอคนคนนี้เหมือนกันครับเพราะว่าปกติเขาก็จะเล่นซีรีส์อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าครั้งนี้เขามาในเรื่อง The Marvels เลยครับก็เป็นบทบาทใหม่ๆที่พวกเรายังไม่เคยเห็นด้วยก็ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับ
เรื่องนี้เขามารับบทเป็นแบบปรินซ์ยานะเป็นเจ้าชายแห่งดาวอารมณ์ดีอารมณ์ดียังไงเดี๋ยวเราค่อยรอดูกัน
ใช่ เดี๋ยวรอดูแต่โอ้โหดูจากด้านหลังนี่คือหล่อกระจายเช่นเดียวกันนะ
ถูกต้องครับผม
พี่พักซอจึงของเรานะฮะ
แต่รู้กันอยู่นะมาเวลเนี่ยเห็นเราหล่ออย่างนี้มีซ่อนฮากันเยอะ
ถูกต้องรอติดตามนะครับมินบ้าง
ครับก็สำหรับตัวผมเป็นทาสแมวอยู่แล้วนะครับก็เลี้ยงแมวชื่อหมาอยู่แล้ว
เนี่ย ทุกคนรู้อีกแล้วใช่ไหม
ครับก็ด้วยความที่เป็นทาสแมวผมก็รอตัวละครหนึ่งชื่อว่าน้องกูส
น้องกู
ใช่น้องเป็น
ส
Flerken
ไม่ต้องรอเลยครับ กูสอยู่นี่แล้ว อันนี้คือเควิน
น้องแมวส้มอ๋อเคลวิน
พี่เควินนะฮะโอ้มาแบบว่าตามธีมเลยนะเพราะเรื่องนี้มีน้องกูสด้วย
ใช่แมวส้ม
เออแมวส้มนะฮะหรือว่า Flerken นั่นเองถูกไหม
ถูกต้องครับผมเรียกได้ว่าเห็นหน้าตาเป็นแมวส้มแต่จริงๆแล้วข้างในอาจจะเป็นเอเลี่ยนที่พร้อมเขมือบไปทุกคน
เอาเหรอ พี่แชมป์ต้องลองเดินเข้าไปเลยนะฮะอาจจะโดนเขมือบ
ไม่ครับผมจะไม่ทำอย่างนี้ครับเพราะว่าเขาจะกินเฉพาะคนชั่วครับผม
อยู่ตรงนี้หน่อย เอาเหรอฮะ
ถ้าผมไปอ่ะผมไม่รอด
คุณโดนกินแน่นะ
ไม่รอด
งั้นอยู่บนเวทีกันต่อดีกว่าเอามิน
ครับ
เล่าต่อครับเมื่อกี้
ก็จะมีกูใช่ไหมครับแล้วผมก็แบบเหมือนได้แอบดู trailer นิดนึงแล้วแล้วก็ แอบไปนับมา
อ่าฮะ
เห็นว่าแบบมีแก๊ง Flerken 11 ตัว
11 ตัว
เลขงวดนี้จะออก10 11หรือเปล่า
เอา
แอบใบ้หวยแอบใบ้หวย
มีใบ
ไป
นั่นแหละครับก็
ไม่รู้นะแค่พูดลอยๆแต่ว่าที่สนใจก็คือชื่อของน้องแมวคนนี้แหละฮะชื่อว่า
ใช่ ชื่อน้องหมาครับ
ชื่อน้องหมา
อันนี้จริงใช่ไหมฮะ
จริงครับ
แมวชื่อหมา
ใช่ครับ
แล้วมีหมาที่
มีหมาชื่อแมวอยู่ที่เชียงใหม่ อยู่ที่บ้าน
ทุกคนรู้ไหมมีหมาชื่อแมวอยู่ที่เชียงใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวอันนี้คือแบบเหมือนโดนพลัง cosmic ยังไงไม่รู้เลยเนี่ย
ถูกต้องตรงกับคอนเซปต์หนังมากเลยก็คือสลับตำแหน่งกันสลับกันมั่วไปหมดเลย
เออ จริงเป็นอย่างนั้นเลย
อันนี้ก็หมาเป็นแมวแมวเป็นหมาโอเคครับผม
อยากถามที่มาที่ไปอะฮะ
เหมือนเป็นแค่แบบ trick ในการตั้งชื่อแก้เคล็ดเฉยๆครับ
อ๋อเห
ใช่แบบ
รถคันนี้สีแดง
รอ
ใช่ feel นั้นเลยเหมือนแบบแค่อยากให้แมวมันแบบขี้อ้อนเหมือนหมาแล้วก็หมามันแบบนิ่งๆเหมือนแมว
เอาเหรอโอเค
แล้วเราได้ผลไหมครับอันนี้
ได้ผลนะครับได้
อ๋อก็ได้อยู่นะโอเคโอเคโอเค
คนไทยครับคนไทย
แต่ก็อย่างที่มีบอกนะคือมี Flerken นับได้แล้ว11 ตัว
11 ตัวครับ
แต่ละคนวิเคราะห์หน่อยว่าแบบแต่ละแบบเขาจะมีบทบาทอะไรยังไง Flerken ในภาคเนี้ย
ผมว่าตัว Flerken จะมีบทบาทในการเป็นตัวน่ารักนะจากดูใน trailer แบบเห็นมันน่ารักแล้วมันก็แบบจู่โจมโจมตีแล้วมันก็แบบไปเป็นแก๊ง11ตัวเห็นใน trailer อยู่
เอาเหรอ อ่าฮะ
แต่ว่าในท้าย trailer ผมแอบเห็นแบบมันอ้าปากแล้วมันก็มีอะไรสักอย่างออกมาจากปาก
โอ้โห
แล้วมันก็เขมือบแล้วก็ ศัตรูหายไปแล้ว
อ๋อเหรอเมื่อ่
ใช
กี้อาจจะดูไม่ทันเพราะเขาแบบว่ามีอะไรออกมาจากปากเร็วมากขออีกทีได้ไหมฮะถ้ามีอะไรออกมาจากปาก
ยังไงฮะ
โอ้โห
คุณเพิ่งมอบท่าเต้นใหม่ให้กับ Marvel Studio เลยนะฮะเนี่ย
เอาเหรอฮะ ใครเก็บเป็นบูมแมลงทันนี่น่าจะฮานะฮะ อ๋อเหรอ ก็สามารถรอดูได้
ใช่ครับ ก็จริงๆแบบว่าคือผมอะชอบแมวแต่หลายๆคนไม่รู้ว่าจริงๆอะผมแพ้ขนแมว
อ๋อเหรอ
ใช่จริงๆผมแพ้ขนแมวครับแต่ว่าก็ แบบว่ามันก็นานแล้วมันก็อาจจะไม่แพ้เราก็ได้
เออ เออ
สู้ไปเดี๋ยวมันชนะเอง
เออ
มีให้ทดสอบด้านหน้าสุดเลยครับ
เดี๋ยวลงไปทักทายได้
ได้นะฮะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ใครต่อดีออโต้ไหมได้เลย
ออโต้ฮะ
ก็ครั้งนี้นะครับน้องกูสก็มากับเหล่าแก๊งแก๊งเฟอร์เคนใช่ไหมครับผมก็เลยคิดว่าแบบมันจะต้องมีแผนการลับอะไรสักอย่างแน่เลยผมก็เลยคิดว่า น้องๆอ่ะจะต้องมาครองโลก
แมวไง แมวอันตรายกว่าที่เราคิด
เอาเหรอ
จริงไหมครับน้องเควิน ผมเชื่อเพราะเราเคยไปอ่านมาไงว่าจริงๆแล้วแมวมันแบบอยากครองโลกนะ
อ๋อเหรอมีเป้าหมายในการครองโลก
ผมเคยบอกว่าผมเคยอ่านเจอว่านักวิทยาศาสตร์เขาวิเคราะห์มาว่าแมวอ่ะมองเจ้าของว่าเป็นแค่แบบสิ่งมีชีวิตตัวใหญ่หน้าโง่หนึ่งตัว ที่แบบมาปรนเปรอ ดังนั้นน้องพูดถูกนะฮะ
ความแมวความแมว อ๋อเหรออ๋อเหรอ
อันนี้เป็นเรื่องจริงจังนะฮะ
อ๋อเหรอโอเคโอเคออโต้มีแบบวิเคราะห์จริงจัง ครับผมอ่ะมินบ้าง
ของผมเห็นต่างจากออโต้นิดนึงครับ
เฮ้ย
ผมคิดว่าแบบน้องอาจจะไม่ได้ กลุ่มเฟอร์เคนใช่ไหมครับว่าแบบอาจจะไม่ได้แบบคิดแผนการครองโลกสักเท่าไหร่แต่แบบ
เออ
น่าจะใช้ความน่ารักของตัวเองให้เป็นประโยชน์ในการแบบไปอ้อนเหล่าวายร้ายในเรื่องอะไรแบบนี้อาจจะแบบวายร้ายเห็นว่าแบบเอ้ยน่ารักจังเลยแล้วก็ยอมแพ้จบ
เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ
เป็นใจ
ก็เป็นได้
อาจจะเป็นไปได้
ก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ในการแบบพิชิตวายร้าย
ยอมไหมครับ ยอมไหมครับทฤษฎีคุณกับทฤษฎีเขา
เออยอมก็ได้ผมชอบแมวมาก
เอาเป็นว่าคำตอบจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้แน่นอน
ถูกต้องครับผมจองบัตรได้แล้วนะ
ใช่แล้วให้น้องๆได้ช่วยชวนหน่อยดีกว่าชวนทุกคนที่มาวันนี้มาให้กำลังใจน้องๆให้ได้รับชมด้วยกันครับกับ The Marvels ครับ
ครับผมก็สำหรับผมก็อยากจะชวนแบบทาสแมวทุกคนแล้วก็หรือใครที่ไม่ได้เป็นทาสแมวด้วยก็มาดูเรื่องนี้ด้วยกันนะครับก็ถ้าใครดูจบแล้วอาจจะเป็นทาสแมวเหมือนผมก็ได้
ผมต่อเลยนะครับก็
ได้เลย
ผมขอฝากทุกคนไปดูหนังเรื่อง The Marvels ด้วยนะครับมาลุ้นกันว่า 3 ผู้หญิงแข็งแกร่ง 3 คนนี้จะต่อสู้ยังไงแล้วก็ตอนจบเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็อย่าลืมมาดูกันวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ
ครับ
ขอบคุณแล้วครับขอบคุณครับ
ของโบนะครับก็หลายๆคนใน 789 จะชอบเรียกผมว่าแมวอิ่มนมนะครับไม่รู้ทำไมหรือเพราะว่าผมยืนอย่างนี้หรือเปล่า มันดูเป็นแมวอิ่มนมตัวไหนผมก็ไม่รู้นะครับแต่ก็หลายๆคนจะชอบแซวผมนะครับ ก็จริงๆจะฝากหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับผมตื่นเต้นที่จะได้ดูทั้ง3คนอยู่ด้วยกันเลยกัปตันมาเวลโมนิก้าแรมโบ้แล้วก็มิสมาเวลนะครับก็ ฝากไป ดูหนังด้วยนะครับผมสามารถซื้อบัตรได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ
ดูได้ 2 วันเท่านั้น
โอเคขอเสียงกำลังใจหน่อย
เย้ถูกต้องแล้วนะฮะ เย้ เป็นไงบ้างทุกคนเขารอดูแล้วกับเราซูเปอร์ฮีโร่ทั้ง3แต่วันนี้เชื่อว่าทุกคนฟินมากๆกับน้องๆทั้ง3คนที่อยู่เวทีเดียวกันตอนนี้มีความสุขไหม
ถูกต้องครับ
โอเค อ่ะ รอติดตามนะครับน้องๆ อันนี้คือท่าอะไรฮะ
อ๋อ
เมโนโบยเลย
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ได้ได้ได้มีแบบท่าส่งท้ายไหม
ไม่ผมขออธิบายก่อน
อ่ะได้ได้ได้
จริงๆจริงๆท่าเนี้ยเป็นท่าพี่มินครับ พี่มินจะชอบแบบตอนสมมติพี่มินกินชานมเสร็จพี่มินจะแบบ
อ๋อเหรอเหรอ
ใช่ไหมใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
การแมวดีดน้ำตา
อ๋อ แล้วผมก็เลยติดครับ แล้ว
โอเค
โตติดไหม
ก็ติดจริง
เรามาทำพร้อมกันไหม
เอามาทำพร้อมกันมา
ลาเวทีได้ท่านี้
อ่ะ3 2 1
มีโนโบออโต้ครับ789 Trainee